ยำเครื่องใน ร้อน ยำเครื่องใน เครื่องในไก่ ลวกแล้ว ลวกเสร็จแล้ว หยิบมัน <laughs> ร้อน ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เอาในฝา พริกป่น พริกป่นยังไม่ได้ใส่กระปุกเลยดิ พริกป่นใส่กระปุกใส่น้อไว้ไปเนาะ กระปุกก็มีหลายหลาย หาไม่เจอ เยอะจัดหาไม่เจอ อันนี้ไง พริกป่น เผ็ดเผ็ด หน้าร้อนกินเผ็ดๆ จะได้ไหลจวดจวด ใส่หมดไปแล้วเลย พี่จิใส่มาหมดไปพี่น้องเนาะ อ้าว ใส่หมดไปแล้ว ใส่รสดี เราไม่กินชูรส แต่เราใส่รสดีแทน รสดีคือผงนัว บ่แม่นผงชูรส เอ้า หมดบ่ ยังไง หมดดีกว่า เคาะ ก็ใบมะกรูด หอมใหญ่ หอมแดง ไม่มี เอาหอมใหญ่ ขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูหน่อยหนึ่ง พูดแล้วน้ำลายไหล มะนาวสองเปียงพอ ไม่ชอบเปรี้ยว มะนาวหนามไม่ดี โคเล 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 ไม่มีต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมผักชีนำเด้อพี่น้อง นี่ไม่มีต้นหอมผักชีเพราะอะไรรู้ไหม รถก็หยุดสงกรานต์กันนะ แล้วไม่ได้ไปตลาด ตรงนี้ก็เดินไปก็ไกลพี่น้อง จักรยานยางแบน ชิมดู รสชาติสุดยอด อร่อย เค็มไปนิดนึง <laughs> ลืมไปว่าตอนต้มใส่เกลือไปแล้ว แซ่บ ก็ยังมาตักเนาะ ใส่น้ำซุปดีกว่าเนาะ ใส่น้ำซุปสักหน่อย โอ้ย อันนี้กะหล่ำดอง กะหล่ำดอง กินกับลาบ เปรี้ยวแฮง จนได้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ กะหล่ำดอง กะหล่ำลวก โอ้ย แล้วก็ขิง ขิงสดเด้อ กินกับลาบแซ่บ มักกินปลาร้าลาบ ปลาร้าสับลาบเด้อ คัก โฮยใส่นี่เลย <laughs> โฮยใส่ลาบ นี่แหละ คัก นี่ ขาดอะไรละเรา มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อมาสองถุงก็ข้าวสวย ข้าวเหนียวห่อเดียวก็พอแล้ว อ๋อ น้ำซุป เอาน้ำซุปก่อน เบิ่งน้ำซุป ใส่พริกไทยก่อนนะ พริกไทยไม่ได้ป่น พริกไทย เดี๋ยวหาถุงก่อน เอามาทุบเอาพี่น้อง ง่ายๆ ทุบเป๊กเป๊กเป๊กกันเลยดอก น้ำซุป นี่เราก็มากินนะทีนี้นะ รอพี่น้องเนี่ย เลยคัก ชิมก่อน ชิมก่อน ชิมดิ อร่อยไม่อร่อย ชิมกันเด้อ จักคำ ประมาณกับน้ำเย็น เลือดด้วยจาน แซ่บ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง แค่นี้ละจ้า ค่อยคุยกัน